ดีครับพี่น้องครับนี่เข้ามา อยู่โนนสูงอีกมือหนึ่งนะครับเนาะ มือนี้มาพามาเบิ่งกัน จานโบเพิ่นนั่นเทน ฝาฝาถังกับฝาฝาบ่อครับฝาบ่อห้องน้ำครับผม ครับผมมือนี้ก็ ก็แล้วในกระบวนการบ่อเกลือเนาะครับเนาะลงลง <coughs> ลงถัง ลงท่ออะไรเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับนะ มือนี้เขาก็เทปิดนะครับ มือนี้ก็อากาศดีครับพี่น้องบรรยากาศ เมื่อคืนนี้เริ่มเย็นจักหน่อยแล้วล่ะ ครับผมหลังจากที่ ลงบ่อลงอย่างไรเพิ่นก็เทปิดฝานะครับนะจังซี่แล้วครับนะมันก็จะเป็นรูปแบบนี้นะ ก็คือเก็บก็เรียบร้อยให้กับลูกค้าเฮานะครับนะ ครับอากาศดีมื้อนี้แต่สีร้อนๆแหน่หน่อยเพราะว่าช่วงช่วงดึกๆก็ อากาศก็เริ่มจะจะเย็นๆเล็กน้อยแล้วนะครับนะ แต่ว่าดึกๆมากก็เย็นๆแต่ยามมื้อเช้ามากก็ร้อน ร้อนตอนนี้อากาศร้อนละ ครับผมที่ฝนก็คิดว่าน่าจะ เบาลงแล้วมั้งตอนนี้เนาะพี่น้อง ครับผม นะฮะอย่าลืมว่าบริษัทเฮานี่ก็คือว่า อ่าเฮารับสร้างบ้านนะครับนะเฮาเขียนแบบให้ฟรีนะครับนะ อ่าคันแม่นบริษัทเฮาได้สร้างให้นะครับก็ตามเงื่อนไขของบริษัทนะครับนะเขียนแบบขออนุญาตเนาะเขียนแบบยื่นกู้ธนาคารนะครับนะ อ่าเขียนแบบก่อสร้างนะครับนะให้กับลูกค้าฟรีนะครับสำหรับลูกค้าท่านใดที่ให้บริษัทเราสร้างนะครับ บริษัทของเฮาก็ รับสร้างบ้านครับผมก็เปิดมาได้ก็ สิบกว่าปีแล้วนะครับนะสร้างให้ ลูกค้าในละแวกกัน ภาคอีสานเฮานะครับนะก็คือ อุดร นะฮะสกล หนองคายแล้วก็หนองบัวลำภูนะพี่น้องเนาะ ราคาเฮาก็อยู่กลางๆนะครับนะบ่สูงหลายแล้วก็บ่ต่ำหลายนะคันต่ำหลายเฮาก็ แต่ว่าบริษัทก็เสียภาษีเนาะ เฮาก็บ่คือจังกัน ที่เพิ่น เฮ็ดนำบ้านนะครับเพิ่นก็บ่ได้ มีค่าใช้จ่ายส่วนนี้เข้ามานะครับนะเพิ่นก็สามารถเฮ็ด ถือกับบริษัทได้นะครับนะแต่ว่าก็ถือกันบ่หลายดอกครับ แต่ตอนนี้เฮาก็เฮ็ด ครัวนะครับนะอยู่โนนสูงเฮาก็เฮ็ดครัวกับลูกค้าเฮาอยู่นะครับนะซึ่งเป็น เอ่อเป็นครัวไทยก็ต้องซ้ำของแถมให้ลูกค้าแหละครับนะเพราะว่า มันกับอ่าพ่วงกับราคาบ้านหลังใหญ่ให้กับลูกค้าเฮานะครับนะ ซึ่งก็เฮาก็ตอบแทนลูกค้าเฮานะครับนะ ลูกค้าเฮ็ดหลังนี้เพิ่นบ่ได้อยู่เมืองไทยนะครับเพิ่นอยู่ต่างประเทศนะแต่เพิ่นก็ให้ความไว้เนื้อเชื่อใจกับบริษัทเฮานะครับในการสร้าง ในการดูแลให้เพิ่นนะครับเฮาก็ตอบแทน ส่วนนี้ให้เพิ่นไปนะครับนะส่วนความ ไว้วางใจนะฮะ แล้วก็ความเสมอต้นเสมอปลายของเพิ่นกับความเสมอต้นเสมอปลายของบริษัทนะครับนะ บริษัทเฮาก็เฮ็ดให้ ด้วยความ เป็นมืออาชีพนะครับนะ ตอนนี้บ้านหลังใหญ่ของลูกค้าก็เสร็จแล้ว ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับนะ ได้มิเตอร์ไฟมาแล้วหลังจากคลิปที่แล้วเฮารอมิเตอร์ไฟนะครับนะคลิปนี้เฮาก็ การไฟฟ้านะครับนะเขามาติดตั้งนะมิเตอร์ไฟให้เฮาเรียบร้อยแล้วนะครับนะ ก็ตอนนี้ก็ใส่ไฟแล้ว ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับนะสำหรับบ้านลูกค้าเฮา อ่าหลังใหญ่นะครับ สุขภัณฑ์ทุกสิ่งทุกอย่างก็จบหมดแล้วเหลือแต่ผม เสียติดตั้งปั๊มน้ำให้เพิ่นแต่ตอนนี้ผมยังบ่ติดตั้งซื่อเพราะว่า อ่าก็คือสิติดตั้งก็คือมือ มือส่งมอบมือเดียวเลยนะครับนะติดตั้งเสร็จ นะครับทำความสะอาดให้กับลูกค้าเสร็จเรียบร้อยแล้วก็คือปิดล็อกบ้านนะ ส่งมอบรอลูกค้ามาอยู่ทีเดียวเลยนะครับนะ <coughs> ครับตอนนี้ก็ เอ่อขั้วนี่ก็กระล่อล่อกองานทาบัตรทาปัดนะครับขั้วตัวนี้โครงสร้างกันแล้วหมดแล้วแล้วเบิดมุงหลังคาเรียบร้อยก็กอเหลือกอฉาบนะ กอฉาบขั้วกับลูกค้านะครับนะก็ มันก็เป็นของแถมมันก็บ่ได้รวมอยู่ในบ้านหลังใหญ่เนาะ บ้านหลังใหญ่เราก็เตรียมพร้อมที่จะส่งแล้วนะครับ แต่ผู้ยังครับโนนสูงนะครับนะก็เรียบร้อยดี ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับนะอย่าลืมนะครับท่านใดอยากจะสร้างบ้านนะ อย่าลืมติดต่อเข้ามาในเบอร์เบอร์ข้างล่างนี่ที่ผมส่งเบอร์ไว้ให้นี่นะครับนะ ก็ราคาเท่ากับ กับมาตรฐานนะครับนะราคามาตรฐานที่ตรวจสอบได้นะครับนะ อ่าด้วยคุณภาพของเฮากะก็ถือว่า ก็คือมาตรฐานนะครับนะเราทำงานให้มันได้มาตรฐานเพราะเราเป็นรูปแบบ ที่ สามารถตรวจสอบได้นะครับนะ เรามีความโปร่งใสนะครับนะกับบริษัทเท่ากับ เปิดมาโดนเติบแล้วนะครับนะรับสร้างบ้านรับดูแลบ้านให้กับลูกค้าก็หลายหลังแล้วนะครับนะ อ่าอย่าลืมนะครับนะท่านใดอยากจะสร้างบ้านก็ติดต่อเข้ามาในเบอร์ที่ผมทิ้งไว้ให้นี่นะครับ ครับผมสำหรับมื้อนี้ก็พามาเบิ่งนะครับนะที่ไอ้ ฝาฝาบอนะครับนะที่ฝาบอเกิดนะครับนะเก็บความละเอียดให้กับลูกค้าเรานะ แต่ตอนนี้ก็ บ่มีหยังเนาะพี่น้องนะมื้อนี้เฮาก็มามารีวิวกัน อ่าเก็บรายละเอียดฝาบ่อพักให้ลูกค้าครับ อ่าเฮาก็ใส่ ฝาคีนเอานะครับท่อระบายอากาศ อ่าของถัง บ่อเกอะนะครับนะ ให้เรียบร้อยนะครับนะเวลาลูกค้ามาเปิดก็คือเปิดตรงบ่อบ่อเกอะนี่เลยนะหมุนฝาคีนเอาออกก็ ดูดออกได้เลยนะครับนะ <coughs> ครับผมสำหรับคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายนะครับนะก็พามาเบิ่งพามา ทักทายกันนะครับนะอย่าลืมกับพี่น้องท่านใดที่อยากจะสร้างบ้านนะ อ่าก็ติดต่อเฮาเข้ามานะครับเฮาก็ มีบริการให้ก็คือฟรีเขียนแบบนะ ถ้าท่านใดอยากจะกู้ธนาคารก็สามารถยื่นกู้ธนาคารได้นะเราประสานกับธนาคารที่มีคอนแทคกับเราอยู่ ให้นะครับนะซึ่งลูกค้าก็ไม่ต้อง เดินเรื่องไม่ต้อง walk in เองนะฮะเตรียมเอกสารที่บริษัทแจ้งไปแค่นั้นเองก็พอแล้วนะครับนะ สำหรับคลิปนี้นะก็ก็อย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับนะช่อง YouTube แล้วก็เพจของเราเอาไว้ด้วยนะครับนะ เพื่อจะได้รับข่าวสารและก็วิดีโอใหม่ๆนะครับนะ ให้กับ ให้ผู้ชมนะครับแล้วก็ลูกค้าท่านใด ที่สนใจอยู่ได้รับฟังได้รับเบิ่งนะครับนะ ทางช่องของเฮานะครับนะ ครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ